ก็เปรี้ยวสุดแล้ว
ใช่
อืม ได้อยู่ได้อยู่ยังยัง ได้อยู่ได้อยู่ยัง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตาปีแล้ว อ้าว
โอเค บอกเลยว่าเปรี้ยวจี๊ดถึงหัวใจ
เปรี้ยวจริง เฮ้ยแต่มันไม่ได้มันไม่ได้เปรี้ยวแบบนานนะมันเปรี้ยวแล้วมันก็หยุดเปรี้ยวแล้วมันเปรี้ยวแล้วมันก็หยุดเปรี้ยว
เปรี้ยวปี๊ดแตกเลย มันเปรี้ยวและหวานไง
เออได้เปรี้ยวแล้วก็หวาน อยากให้เปรี้ยวแหละหวานแหละ ล้วนๆเลย
เยี่ยม
เจอกันในรอบปี กี่ปีวะ
ห้าปีแล้วมั้ง
เออเป็นไปได้ว่าตั้งแต่เจอละสุดท้ายก็ตอนมอดุสิตอะ
ตั้งแต่แบบมารุยะสวนดุสิตเลย
หวานแหละไม่เปรี้ยวแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ